สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผม มิสเตอร์เวลตี้ เจ้าของเพจทำแล้วรวย วันนี้ผมจะมาให้ข้อคิด เกี่ยวกับเพจ ทำแล้วรวย ในตอนที่1กันนะครับ ในตอนที่1นี้จะเป็นการพูดถึง ทรัพยากรที่แพงที่สุดของชีวิตคนเราก็คือ เวลานั่นเองครับ นี่ครับ เวลาคือ ทรัพยากรที่แพงที่สุดของคนเรา เพราะ มัน มีอยู่อย่างจำกัดนั่นเองครับ นี่ครับ เพราะมันมีอยู่อย่างจำกัด ตามอายุขัยของแต่ละคน ซึ่ง มีเส้นเวลากำหนดนั่นเองครับ ทุกท่านดูภาพตรงส่วนนี้ครับ นี่ครับ ทุกอย่างเกิดมาจากนี้ครับ เกิด แก่ เจ็บ แล้วก็ตายนั่นเองครับ ทุกท่านเห็นภาพไหมครับ เห็นภาพ ที่ชัดเจนไหมครับว่าทำไมมันถึงเป็นทรัพยากรที่แพงที่สุด ของชีวิตของเรานั่นเองครับ เพราะฉะนั้น การที่ เรา จะ ทำอะไรต่างๆแล้วรวย ข้อคิดแรกที่สำคัญก็คือ ทุกท่านจะต้อง บริหารเวลา ให้ดีที่สุดนั่นเองครับ และการบริหารเวลาที่ดีที่สุดมันมี ศาสตร์หลายศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่ง วันนี้ผม จะนำเอาศาสตร์หนึ่งศาสตร์มา ตีแผ่ให้กับทุกท่านได้รู้นะครับ ก็คือศาสตร์ การแบ่งพื้นที่ ออกเป็น 4 พื้นที่ด้วยกันนะครับ มาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงส่วนนี้กันนะครับ ส่วนแรกก็คือตรงส่วนนี้ครับ เราจะแบ่งโซนออกเป็นโซน ข้างบนตรงนี้ ก็คือ สำคัญกับไม่สำคัญนะครับ และ อีกโซนหนึ่งให้เป็นโซน เร่งด่วนกับไม่เร่งด่วนนะครับ ในการบริหารเวลาของชีวิตของเรานี้มันจะมีโซนที่สำคัญอยู่ 4 โซนด้วยกัน ก็คือโซนแรก ในศาสตร์ของการบริหารเวลาเขาเรียกว่าโซนวิกฤต หรือที่เรียกว่า นี่ครับ เร่งด่วน และก็ สำคัญนั่นเองครับ โซนวิกฤตมันคืออะไรครับมันก็คือ โซนหรือว่า สิ่งที่เราจะต้องลงมือทำอย่างเร่งด่วนนะครับ หมายความว่าอย่างไรนี่ครับ พื้นที่ A ก็คือพื้นที่วิกฤต เป็นพื้นที่ที่ต้องรีบทำทันทีไม่งั้นปัญหาใหญ่จะเกิดขึ้น อย่างเช่นคนที่มีหนี้ สิ่งที่ต้องรีบทำทันทีคืออะไรครับรีบหาเงินเพิ่มแล้วก็ไปปลดหนี้นั่นเองครับ เพราะตรงนี้คือพื้นที่วิกฤต ตรงนี้นะครับ มาดูโซนที่2ก็คือโซนนี้ครับ ไม่เร่งด่วนแต่ สำคัญ โซนนี้ในศาสตร์ของการบริหารเวลาเขาเรียกว่าเป็น โซนพื้นที่คุณภาพนั่นเองครับ ก็คือ โซนที่เป็นสิ่งที่เราควรจะทำเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในทุกมิตินั่นเองครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ให้ดูอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ ก็คือ การบริหารจัดการเวลาของเราเนี่ยควรที่จะให้ความสำคัญกับโซนพื้นที่คุณภาพ เพราะมันคือ พื้นที่ที่จะทำให้ทุกท่านบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ในทุกๆมิตินั่นเองครับมิติต่างๆนั้น ในชีวิตของเรามันมีมากถึง7มิติแห่งความสมดุลนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินด้านสุขภาพด้าน ทักษะที่จะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมด้านครอบครัว ความรัก และก็ด้านอื่นๆอีกมากมายนะครับผมจะไม่พาทุกท่านไปเจาะลึกใน EP นี้นะครับ เอาเป็นว่าโซนที่2คือโซนของ พื้นที่คุณภาพนะครับและ โซนที่3เขาเรียกว่าโซนนี้ครับ เร่งด่วนแต่ ไม่สำคัญเขาเรียกว่า พื้นที่ขัดจังหวะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าพื้นที่ขัดจังหวะ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า มันในขณะที่เรากำลังจะทำสิ่งต่างๆที่สำคัญอยู่นั้น มันเกิดเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาขัดจังหวะเรานะครับนี่ครับ ผมใช้เป็นสีแดงๆแล้วกันนะครับเห็นไหมครับ เช่นมีสายโทรเข้ามีคนมาหามีนั่นมีนี่มีงานที่สามารถมอบหมายให้คนอื่นทำแต่เราต้องมาหยุดอธิบายเรื่องนี้ให้คนอื่นมันก็คือการมาขัดจังหวะที่เราจะทำสิ่งที่สำคัญนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นในศาสตร์แห่งการบริหารเวลาเขาเรียก พื้นที่ตรงนี้ว่าพื้นที่แห่งการขัดจังหวะนั่นเองครับ และ การบริหารเวลาส่วนที่4ซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่คนส่วนใหญ่นี้ โฟกัสมากที่สุดก็คือนี่ครับ เขาเรียกว่าไม่เร่งด่วนและก็ไม่สำคัญก็คือการใช้ชีวิตแบบไร้สาระไปวันๆครับ ไร้สาระไปวันๆคืออะไรครับนี่ครับ ก็คือกิจกรรมที่ฆ่าเวลาเล่น สิ่งที่ไม่เอื้อต่อเป้าหมายไม่เกิดประโยชน์ใดๆเช่นนี่ครับ เล่นพนันกินเหล้าเมาท์มอยดูทีวีไปเรื่อยเล่นเกมฆ่าเวลาระเหยลอยชายและอื่นๆอีกมากมายที่มันไม่ก่อให้เกิด รายได้หรือมันไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กับชีวิตของคนเรานั่นเองครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่าน อยากสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ หรืออยากจะ ทำอะไร แล้วรวย ข้อคิดแรกที่สำคัญก็คือให้ความสำคัญกับพื้นที่ ตรงโซนนี้ครับพื้นที่คุณภาพนั่นเองครับ เพราะอะไรเพราะว่าเงิน หรือ สุขภาพดี มันอยู่ในพื้นที่ A และ B นั่นเองครับก็คือโซนวิกฤตก็มีส่วน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือโซนคุณภาพนั่นเองครับก็คือ การตั้งเป้าหมายการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ที่มันจะช่วยให้เราสร้างผลลัพธ์ใหม่ๆขึ้นมาเขาเรียกว่าโซนคุณภาพเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะทำแล้วรวย ข้อคิดแรกก็คือ บริหารจัดการเวลาของทุกท่านให้อยู่ในโซนคุณภาพนั่นเองครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับสวัสดีครับ